เรามีเก้าอี้สำหรับคนตัวเตี้ยไว้ให้เหยียบได้เลย
ไหนบ้างก็รอไหนบ้างไม่เชื่อ
อ้าวสำหรับ
ว่าตัวเตี้ย
คนขาสั้นน่ะเขาเตรียมเก้าอี้ไว้แล้วนะ
โอ้เจี๊ยบ
ไม่เตรียมเก้าอี้อย่างเงี้ยไว้อย่างอื่น
โอ้มึง เหมือนคนเนี่ยจับไพ่อ่ะติดคุก
ขาสั้นทั้งหลาย
เออ
อะไรวะ
ไอ้พวกนี้โดนคดีเล่นไพ่แน่นอนเลยเนี่ยขึ้นไปเนี่ย
อันนี้ อันนี้ก็พี่จับไพ่มาเนี่ยนี่เล่นไพ่ ที่หลังรถปะเนี่ย
ดูดิลูกกงพร้อมเลย
เออ โอ้ได้ว่ะฟิลได้มากเลยเจี๊ยบ
ลุกกงก็ได้
เดี๋ยวรู้หมดแม่งมากันนะ
พวกมึงอะฝ่าจะได้กินนะอีกนาน
กูกลัวไม่ได้ไปรีบขึ้นเลย
ทำไมอ่ะ
พวกกูมีนี่ดูนี่มีกาแฟมีน้ำเหล้านี่ดู
แล้วน้ำอ่ะ
เลย
กูไปกิน
ฮะ
น้ำอ่ะ
โจ๊กกูไปกิน
ฮะน้ำ
นี่นี่
โจ๊ก
ที่ไหน
นี่ใต้เนี่ย
โอ้โหมีถังแก๊ส
นี่ก็มีแต่น้ำ
เออ
ไอ้เหี้ยมีถังแก๊สด้วย
ก็มีเออ
พี่แล้วกลับมากี่โมงครับ
ซูมด้วยนะซูมด้วยนะนี่อาหารเช้า
ปล่อย9 โมงมาถึงนี่ก็ประมาณ10 โมงครึ่ง
เห็นไหมตามที่กูกำหนดไว้เลย
10:30
เดี๋ยวกูมาเปลี่ยนเกงแก้ผ้า
พี่เดี๋ยวพี่
แล้วพวกมึงยังอยู่ป่ะเนี่ย10
โดดน้ำเล่นนะพวกมึงอีก
ออกไปเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ย
โมงครึ่งเนี่ย ตอนเนี้ย
ยัง
ยศ
จะมีไหม
มี
มีชุดมี
เร็วรถรอแล้ว
ต้องไปซื้อที่นับ
ไหนเป้
ตลาดนัด
ให้ครอบครัวเป้นั่งหน้า
ตลาดนัด อันนั้น
ตลาดนัดก็ประมาณ4 5 6 โมงอ่ะ
7 โมงได้ 7 โมงได้กินบ้านเราเหลือไม่กิน
เนี่ย 4 5 เลยอ่ะ
10 โมงครึ่งพวกมึงยังอยู่กันเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวตามไปตามไป
อยู่ดิมึงจะไปไหนอ่ะ
สภาพมึงยังไม่นอนมึงจะขับรถกลับอ่ะ
ก็กุญแจมึงอยู่ที่กูกูไม่ไปไหนหรอก
เออเหี้ยกูกลัวมึงไปไง
ไปได้เลยเนี่ย
เอ้ยไปไม่ได้แล้ว
กูไม่ไป น้อยกูต้องรอเมียกูกูจะไปไหนได้กูต้องรอเมียกูดิ
เป้เป้ให้แม่นั่งหน้าไปเลย
ข้างหน้าก็นั่งได้ดีว่ะ
ตูดไปเลย
นั่งใช่
มันจับแต่กูอ่ะ
กูต้องเป็นห่วงลูกกูดูดิ
แม่มันบอกห่วง
เป็นห่วงลูก
แม่
ลูกอ่ะ
กู
เป้ให้แม่นั่งหน้าเลยก็ได้พี่หน้าว่างใช่ไหมครับ
ลูกในท้อง
หน้าได้ห่วง
ห่วงเลยได้ปะ
นั่งหน้าได้ใช่ไหมครับ
ไม่กูห่วงด้วยอ่ะทำไมอ่ะไอ้ยี่ห่วงไม่ได้อ่ะ
แม่มองมากับแม่ กินนั่งข้างหน้ากับแม่ป่ะนั่งกับย่าป่ะ
กูเป็นห่วงลูกกู
ตัวนี้ขึ้นไหวไหมไอ้หน่อยอุ้มไหม
กับย่า
อย่าเลย
โอ้มันฟ้ามือเดียวขึ้นเลย
มันทับกูตาย
เฮ้ยเอ้ยเก๋ขึ้นลบยุบเป็นแถบ
โยกเลย
เอ๋โอ้โห
เลย
บ๊บเลยอ่ะ
รถเอียง
เอา
พอไหมรถอะ
ปิดตัวมานั่งนี่
น้ำหมด
หมด
ไอ้พง
ไอ้เหี้ย
ไอแพดดัง
ไอ้พงยาเดี๋ยว
ไอ้พง
หมดไหม
ก็อีกแตก
ยังไม่ได้ขึ้นเลยเนี่ย
อย่าเดี๋ยวกูส่งให้
เดี๋ยวก็อีกก็แตก
นั่งอ่ะ
ขึ้นไป
เดี๋ยวก็อีก
ขึ้น กูส่งให้
เดี๋ยวก็อีกก็แตก
ก็เหมือนไม่ได้นอน
ต้องยืนไปอย่างงี้
บ้านั่งพอนั่งพอนะ
50 กิโลนะ
เออ
50